บริษัทนิยามีเดียจำกัดผู้ผลิตสื่อโฆษณาวิทยุรายการ FM 108 Mazz Radio ร่วมกับหนังสือพิมพ์ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจและสถานีโทรทัศน์เคเบิล ideatv 8 จัดโครงการ Mazz Charity ปี 3 ตอนปันรักให้นก เพื่อนำรายได้สมทบทุนโครงการเยาวชนรักนกเกาะตะเภาน้อยสานต่อการดูแลอนุรักษ์นกให้อยู่คู่เกาะตะเภาน้อยตลอดไปขอขอบคุณผู้มีใจรักธรรมชาติทั้ง 135 ท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราขอบคุณผู้สนับสนุนเสื้อยืด Save Hornbill ทุกท่าน
และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ทัพเรือภาคที่ 3 ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 5 บริษัทในเครือพนาสนกรุ๊ป น้ำแร่ธรรมชาติราเดนสกา เดอะวิจิตรรีสอร์ทภูเก็ต โครงการ 88 Land and House Hillside ภูเก็ต รัสลินอินเทนซีฟคอสเมติก โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ ศูนย์โชว์รูมรถยนต์ฮุนไดสาขาภูเก็ตบายพาส เบบี้จีเนียสภูเก็ต บริษัทองค์สยามจำกัด ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ต ป่าตองออฟเซ็ต เชฟโรเลตภูเก็ต เดอร์มาพลัสคลินิก และ The Memory at On On Hotel Phuket